สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปหนึ่งที่ผมเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะครับเพราะว่าเป็นคลิปที่ผมเนี่ยจะรีวิวกระเป๋าของแบรนด์ Tumi นะครับซึ่งเป็นกระเป๋ารุ่นที่ทางแบรนด์เนี่ยส่งมาให้ MARTINPHU ใช้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Cadent 2 in 1 Tote นะครับราคา 21,000 บาทนะครับก็ถือว่าราคาเนี่ยค่อนข้างแรงเลยทีเดียว แล้วก็ในคอลเลกชันนี้นะครับถือว่าเป็น The Fully Function Collection นะครับก็คือเป็นกระเป๋าที่เต็มไปด้วยฟังก์ชันการใช้งานแบบ 100% นะครับเขาจะออกมาในสีที่เป็นลักษณะก็คือเป็นสีเขียวแบบนี้หมดเลยนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ผมเนี่ยได้รับกระเป๋าจาก Tumi ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ทาง Tumi Thailand เนี่ยเห็นความสำคัญของช่องยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ใบนี้ก็เป็นใบหนึ่งที่ผมเนี่ยมีโอกาสทดลองใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่าสู่กันฟังแบบเจาะลึกรายละเอียดในทุกฟังก์ชันของเขาเลยว่าทำไมถึงราคาแบบ 21,000 แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเหมาะกับใคร แล้วก็ทำไมเขาถึงตัดสินใจที่จะส่งกระเป๋าใบนี้เนี่ยมาให้MARTINPHUเป็นคนใช้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับสิ่งแรกนะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นถึง detail รายละเอียดนะครับว่ากระเป๋าของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวว่าเวลาที่แสงตกกระทบนะครับก็จะเป็นสีเขียวที่แบบสวยมากๆนะครับคือดูมีคลาสมากๆนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเปลี่ยนมุมเนี่ยก็จะแล้วแต่แสงนะครับอันนี้อยากให้ดูแบบในมุมต่างๆนะครับ แล้วก็ finishing งานนะครับคือตัดเย็บเนียบแล้วก็อะไหล่เนี่ยคือดีมากนะครับผมชอบอะไหล่ในรุ่นนี้มากนะครับก็จะเป็นลักษณะก็คือเป็นเหมือนรมดำนะครับก็จะพิเศษกว่า Tumi ในรุ่นอื่นๆนะครับ นี่ดูเท่มากนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดตัว tag ออกมาได้นะครับเวลาที่จะซื้อกระเป๋า Tumi เขาก็จะมี tag แบบนี้แม้กระทั่งตรงนี้ฮะรู3จุดเนี่ยเขาก็มีการเจาะมาพอดีนะครับใส่ใจในรายละเอียดมากๆนะครับเป็น detail เล็กๆแต่ผมว่าเขาใส่ใจรายละเอียดมากกว่าหลายๆแบรนด์นะครับในท้องตลาดนะครับ นี่ อะไหล่คือแบบรมดำแล้วก็จะมีความแบบเซอร์ๆนิดๆนะครับเหมือนเก่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของซิปนะครับนี่ให้ดูซิปนะครับ ซิปของ Tumi นะครับจะเป็นซิปที่มีความทนทานมากๆแล้วก็จะมีฟังก์ชันพิเศษก็คือสมมุติว่าถ้าเวลาที่เราเดินทางเนี่ยนะครับมีอะไรมาเกี่ยวซิปแรงๆเนี่ยเขาจะสามารถหลุดออกมาได้นะครับแล้วก็เราค่อยไปใส่หัวซิปใหม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น character ของซิปของ Tumi นะครับ นี่ finishing งานนะครับให้ดูรายละเอียดเลยนะครับ ตราโลโก้ต่างๆนะครับหรือว่าตัวอะไหล่นะครับ เข้าธีมกันทั้งหมดนะครับ ตะเข็บนี่คือแบบเย็บดีกว่าแบรนด์ที่เป็นแบบแบรนด์แบบ Luxury Brand Name ที่เพื่อนๆเนี่ยเสียสตางค์ซื้อกันไปแล้วเป็นแสนแล้วก็มา complain ว่าทำไมเขาเย็บไม่ค่อยตรงนะครับ นี่ ดีมากนะครับ อะไหล่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใครใช้ Tumi นะครับรุ่นที่เป็นอัลฟาส่วนใหญ่นะครับก็คือเขาจะเป็นอะไหล่ที่เป็นแบบสีดำพอเราใช้ไปสักพักหนึ่งตัวอะไหล่เนี่ยเขาก็จะลอกนะครับแต่อันนี้เขาจะมาแบบเปลือยเลยนะครับก็จะมีความเป็นแบบเหมือน industrial design นะครับ นี่ซึ่งดีมากนะครับ ให้ดูภาพรวมนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นตัว pocket แบบนี้นะครับ แล้วก็มีซิปซิปเนี่ยลื่นมากเห็นไหมฮะ ถือมือเดียวแล้วคือเปิดปิดได้ง่าย เพราะตรงนี้เป็น main pocket ที่แบบว่าผมเชื่อว่าเวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยช่องนี้คือช่องที่เราเนี่ยเปิดหยิบของเข้าออกบ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นซิปแบบซิปคู่นะครับ ส่วนซิปทางด้านบนเนี่ยเขาจะใช้เป็นซิปเหล็กนะครับ ก็จะมีความทนทานมากกว่า แต่ก็จะมีความฝืดที่มากกว่า แต่ก็รูดง่ายกว่าหลาย ๆ แบรนด์นะครับนี่ อันนี้ก็คือแบบว่าอยากจะเอามาให้ดูถึง detail รายละเอียดแล้วก็ feeling นะครับแบบถือกล้องให้ดูกันเลยนะครับ ถึงความสวยงามนะครับในหลากหลายมุมนะครับนี่มุมบนลงมาทางด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีช่องลับนะครับ นี่มีช่องลับอยู่ทางด้านหน้าแบบนี้ด้วย นะครับ ใส่ของได้ลึกมากนะครับ ก็เป็น magnet นะครับ ดีมากนะครับ คราวนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องราวของฟังก์ชันนะครับ ตามชื่อของเขาเลยว่าเขาเป็น the functional bag จริงๆนะครับในปีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมี option เยอะมากนะครับในกระเป๋าใบนี้ แล้วก็เป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่ถ่ายยากมาก เพราะว่าจะต้องตั้งกล้องเนี่ยห่างจากกระเป๋าพอสมควร เพราะว่าผมเนี่ยเรียกว่าใช้กล้องโทรศัพท์มือถือในการถ่ายทำคลิปนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะแบบมองหน้าจอได้แบบชัดเจนนะครับ นี่ก็พยายามอย่างที่สุดแล้วนะครับ มาเริ่มต้นตั้งแต่ช่องทางด้านหน้านะครับ ช่องทางด้านหน้าเนี่ยนะครับสามารถที่จะปลดออกมา แล้วก็กลายมาเป็นกระเป๋าอีกหนึ่งใบได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือแค่รูดซิปลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะรูดซิปเนี่ยออกมาทั้งหมดนะครับเนี่ยจนถึงสุดทางด้านล่างแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้กระเป๋าออกมาอีกหนึ่งใบ ก็จะกลายเป็นกระเป๋าแบบ sling bag นะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่แบบเหมือน sling bag ทั่วไปเลยก็คือ มีช่องทางด้านหลังที่สามารถที่จะใส่พาสปอร์ตได้นะครับ มีช่องที่สามารถที่จะเก็บหัวซิปตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสลับตรงนี้นะครับซ้ายขวาได้นะครับ เนี่ยทางด้านในก็เนี่ยจุของได้เยอะมาก แล้วก็สามารถที่จะใส่แบบ ร่มก็ได้นะครับ แล้วก็มีตัว key lock แบบนี้ให้นะครับนี่ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่ขวดน้ำได้เลย 1 ขวดนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ เนี่ยถ้าเกิดสมมุติแกะมาปุ๊บ เราก็จะได้เป็นกระเป๋าในลักษณะทรง tote แบบนี้อีก 1 ใบนะครับ เห็นไหมก็คือเหมือนกับซื้อไปแล้วเนี่ยเหมือนกับได้กระเป๋า 2 ใบนะครับ แล้วก็เป็นกระเป๋าใบเล็กที่สามารถที่จะแบบเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ นี่ต้องมีสลักคำว่า Tumi ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมก็ลองถอดนะ แล้วก็ลองไปใช้งานในชีวิตประจำวันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใส่พวกกระเป๋าสตางค์ก็เพียงพอนะครับ ใส่ข้าวของอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ผมว่าสิ่งที่เจ๋งที่สุดของกระเป๋าใบนี้นะครับ ก็คือการที่สามารถใส่แล็ปท็อปแบบ MacBook Pro นะครับ 15 นิ้วเนี่ยลงไป แล้วตัวกระเป๋าเนี่ยไม่มีการล้มลงมานะครับ ทางด้านในเนี่ยผมใส่โน้ตบุ๊กเอาไว้นะครับ เพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นถึงประสิทธิภาพแล้วก็ฟังก์ชันดีไซน์ของเขาจริงๆนะครับ ก็คือพอเราวางไว้ปุ๊บอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะอยู่ทรงโดยที่กระเป๋าเนี่ยไม่มีการล้มลงมานะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่ตัวทางด้านหน้าเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ แน่นอนว่าก็จะเป็นฐาน support นะครับทำให้เวลาที่เราใส่โน้ตบุ๊กเข้าไปเนี่ยกระเป๋าก็ไม่ล้มนะครับเนี่ยคือผมว่าน่าจะเป็นไม้ตายของกระเป๋าใบนี้นะครับ คราวนี้นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นถึงฟังก์ชันที่อยู่ทางด้านในนะครับซิปเนี่ยก็รูดง่ายมากนะครับ แล้วก็เวลาที่เปิดออกมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบเอา MacBook Pro แบบนี้นะครับไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือสามารถใส่แล็ปท็อปได้1นะครับ แล้วก็จริงๆใส่ iPad ได้อีก1นะครับ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าออกกำลังกายได้นะครับ ใส่ได้แม้กระทั่งแบบเนี่ยครับกระบอกเวย์โปรตีนนะฮะแบบนี้ แล้วก็จะมี pocket ที่เป็นใส่นามบัตรได้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็ใส่อีก 1 ช่องตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีอีก 2 ช่องอยู่ทางด้านใน ใส่ปากกาได้นะครับ ก็คือเป็นกระเป๋าทรง tote นะครับที่หาของง่ายมากนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันที่ครบครันจริงๆ แล้วก็จุของแบบเยอะมากนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็น Tracer นะครับ Tracer เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเวลาที่เราไปลง Register ในของ Tumi นะครับ ก็เหมือนเป็นการรับประกัน เพราะว่ากระเป๋าของ Tumi ใน Collection Alpha Bravo เนี่ยเขาจะรับประกันทั้งหมด 5 ปีนะครับ คือไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการพกพวกอุปกรณ์ใบรับประกันต่างๆนะครับ เพราะว่าเขาจะมาติดกับกระเป๋าเลยนะครับ แล้วก็ซิปเนี่ยก็ถือว่าแบบโอเคมากนะครับรูดได้ง่าย แล้วก็ผมชอบที่เขามีช่องลับแบบนี้นะครับ นี่ช่องลับก็จะเป็นสีส้มนะครับ อยู่ทางด้านบนแบบนี้ด้วยนะครับ ทางด้านหน้ากระเป๋านะครับ อีกช่องหนึ่งที่ผมชอบนะ ก็คือเป็นช่องที่อยู่ทางด้านข้างแบบนี้นะครับ นี่ผมให้ดู ช่องตรงนี้นะครับ เวลาที่เราสะพายกระเป๋าแบบข้างๆจริงๆแล้วนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะใส่พวกบัตรต่างๆเนี่ยลงไปในช่องนี้ได้ง่ายมากครับไม่ว่าจะเป็นบัตรรถไฟฟ้าบัตรอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้เราสามารถที่จะหยิบจับ แล้วก็เวลาที่กระเป๋าเนี่ยอยู่ทางด้านขวาของตัวเองนะครับ ก็สามารถที่จะแบบหยิบของออกจากช่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยเขาคิดเรื่องฟังก์ชันการใช้งานมาแบบ 100% มากๆนะครับในทุกมิติ ในเรื่องความทนทาน แล้วก็ในเรื่องของเขาเรียกว่าพฤติกรรมการใช้งานของผู้บริโภคนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือใส่โน้ตบุ๊กไปแล้วกระเป๋าไม่ล้มนะครับ อันนี้คือ confirm นะครับว่า work จริงๆนะครับ คราวนี้ถ้าถามผมว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับผู้ชายนะครับที่อยากจะได้กระเป๋าทรง tote นะครับ ก็คือเป็นหูหิ้วแบบมีหูคู่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีสายสะพายข้าง คือต้องการ tote ที่ดู manly ที่ดูเท่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ต้องการ look ที่ดูเรียบร้อยมากจนเกินไป ปกติแล้วเนี่ยกระเป๋าของ Tumi ในคอลเลกชันที่เป็น Alpha Bravo เนี่ยเขาจะมีความเป็นลักษณะก็คือเป็น business look นะครับก็คือลุคที่ดูแบบเป็นทางการ แต่พอเป็นใบนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าจะดู casual มากยิ่งขึ้นนะครับเอาไว้ใส่กับกางเกงยีนนะครับถือกับกางเกงยีน เสื้อเชิ้ตนะครับแล้วก็รองเท้า sneaker สักหนึ่งคู่ หรือว่าอาจจะเป็นรองเท้าหนังสักหนึ่งคู่กางเกงยีนเสื้อเชิ้ตนี่ฮะแล้วก็มี blazer สักหนึ่งตัวนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบ mix and match แล้วก็ออกไปทำงานได้เลยนะครับแล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็สามารถสะพายใบนี้เข้าฟิตเนสออกกำลังกาย หรือว่าไปเดินทางในทริปต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนคู่ใจได้กับคนที่ชื่นชอบดีไซน์ที่ดูแบบเท่ๆ cool ๆแล้วก็มี detail ต่างๆ แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น option เลือกนะครับเป็น alternative เป็นทางเลือกใหม่นะครับให้กับคนที่ชื่นชอบกระเป๋าของ Tumi แล้วก็ใครที่ชื่นชอบแบบสีเขียวแบบนี้นะครับน่าจะเหมาะมากเพราะว่าในคอลเลกชันนี้เท่าที่ผมไปส่องดูในเว็บนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว backpack หรือว่าตัว tote เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาทำออกมาเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับจริงๆสีนี้ก็เท่าที่ลองใช้นะครับผมก็ไป match กับลุคที่เป็นแบบสีดำอะไรเงี้ยก็ถือว่าแต่งตัวไม่ได้ยากนะครับแล้วก็ให้อารมณ์ที่ดูแบบดูลำลองมากกว่าลุคที่ดูเป็นแบบ Alpha Bravo ใบที่เป็นสีดำนะครับก็ค่อนข้างที่จะแต่งตัวง่ายนะครับจุดเด่นก็คือสามารถที่จะใส่แล็ปท็อปเครื่องใหญ่ได้นะครับใส่ iPad ได้จุของได้เยอะนะครับกระเป๋าเนี่ยไม่เสียทรงเพราะว่าเขามีฐานทางด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราแบบรีบร้อนเนี่ยเราใส่แล็ปท็อปลงไปปุ๊บเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ากระเป๋าเนี่ยจะล้มลงมาเหมือนกระเป๋า tote ใบอื่นๆนะครับแล้วก็จริงๆของ Tumi เนี่ยเขามีใบที่ลักษณะคือเป็น tote อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คงจะดีไซน์กระเป๋าที่เรียกว่าเป็น tote แบบไม่สามารถจะขึ้นไหล่ได้นะครับแล้วก็มีดีไซน์ที่มีความแตกต่างจาก tote ที่เขามีอยู่แล้วในคอลเลกชันของเขา ก็เลยมีช่องทางด้านหน้าที่สามารถจะดึงออกมากลายเป็น sling bag ได้นะครับแล้วก็ด้วยฟังก์ชันต่างๆ ด้วยวัสดุด้วยความ detail เยอะมากครับผมคิดว่าเขาต้องใช้เวลาในการผลิตกระเป๋าใบนี้นานพอสมควร กว่าที่จะผ่านกระบวนการการออกแบบนะครับแล้วก็ให้ฟังก์ชันทั้งหมดเนี่ยมันดูลงตัวที่สุด แล้วก็ยังเป็น character ในแบบของ Tumi นะครับเพราะฉะนั้นราคาของกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยเลยขยับขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่ 21,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นพอเทียบกับกระเป๋า tote ใบใหญ่ของ Tumi นะครับที่ผมมีอยู่ใบนั้นเนี่ยผมซื้อมาประมาณ 18,900 กับการที่ราคาขยับขึ้นมาเป็น 21,000 สำหรับรุ่นนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกอย่างเขาก็คิดมาเป็นอย่างดีแล้วว่าต้องมีความพรีเมียมต้องมีความ Exclusive แล้วก็ต้องมีความพิเศษนะครับถึงทำให้ราคาเนี่ยขยับขึ้นมานะครับก็เท่าที่ดูแล้วก็คือตามฟังก์ชันการใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็ใส่ใจในทุกๆรายละเอียดนะครับก็ต้องขอบคุณทาง Tumi Thailand นะครับที่ส่งกระเป๋าใบนี้เนี่ยมาให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสใช้นะครับแล้วก็ผมเนี่ยก็จะใช้กระเป๋าใบนี้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ใครที่แบบอยากได้เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูในช็อปออนไลน์ของ Tumi ก็ได้นะครับเขามีเว็บไซต์นะครับแล้วก็หรือว่าถ้าเกิดวันหนึ่งที่สินค้าเนี่ยมีวางจำหน่ายแล้วอย่างเป็นทางการในช็อปบูติกของ Tumi นะครับลองแวะเข้าไปดูใบนี้ของจริงได้นะครับว่าของจริงเนี่ยเป็นยังไงฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่านะครับผมเชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดสินใจที่จะซื้อกระเป๋าใบนี้มาแล้วเนี่ยใบนี้น่าจะเป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่ใช้แบบจริงๆอ่ะก็คือเหมือนใส่ของเข้าไปแล้วเนี่ยไม่อยากจะเอาของออกมาแล้วครับแล้วก็เป็นกระเป๋าที่เป็นแบบ everyday use คือซื้อไปแล้วเนี่ยใช้คุ้มแบบ 10 ปีขึ้นไปนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับการรับชมแล้วก็การติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครที่กำลังมองหากระเป๋าโทสในลักษณะดีไซน์ character แบบนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณ Tumi มากๆนะครับที่ให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสมารีวิวกระเป๋ารุ่นนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ